สวัสดีครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันพฤหัสบดีที่ 26 ตุลาคม 2566 ครับฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกกลุ่ม E ครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตูลูสครับเวลา 02:00 ตรง มาดูผลงานล่าสุดของทั้ง2ทีมครับผลงานล่าสุดของลิเวอร์พูลครับชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับยิงได้ถึง 13 ประตูครับเสียไป 6 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับส่วนตูลูสครับชนะไป 2 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับยิงได้ 8 ประตูเสียไป 5 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับล่าสุดวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลครับเล่นในบ้านเอาชนะเอฟเวอร์ตันไป 2-0 ครับส่วนตูลูสครับเปิดบ้านเสมอกับแหล่งไป 1-1 ครับ มากันที่ผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมครับผลงานในบ้านของลิเวอร์พูลครับในบ้านยังแกร่งครับยังไม่แพ้ใครครับชนะไป 5 เสมอ 0 แพ้ 0 ครับยิงได้ 13 ประตูเสียไป 2 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับฟังทีมเยือนครับเกมเยือนของตูลูสครับยังไม่ดียังไม่ชนะใครครับชนะไป 0 เสมอ 3 แพ้ 2 ครับยิงได้ 3 ประตูเสียไป 6 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับล่าสุดวันที่ 6 ตุลาครับบุกไปเสมอกับเบรส 1-1 ครับ มาดูตารางคะแนนของกลุ่ม E ครับเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลครับแข่งไป 2 นัดครับชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 0 ครับมี 6 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 1 ของตารางครับส่วนทีมเยือนครับตูรูสครับแข่งไป 2 ชนะ 1 เสมอ 1 ครับมี 4 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง มาดูอัตราการแพ้ชนะของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้ครับเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลครับมีอัตราการชนะ 75% อัตราการเสมอ 20% อัตราการแพ้ 5% ฝั่งทีมเยือนครับตูลูสครับมีอัตราการชนะ 45% อัตราการเสมอ 20% และอัตราการแพ้ 35% สำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันนี้ครับขอยกให้กับเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลแน่นอนครับ